So twerk it, bitch.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูลมโลนะคะ เรามาเที่ยวอุทยานภูหินร่องกล้ากันนะคะ เมื่อเช้าเราขึ้นมาเราไม่ได้ถ่ายรูปไปดูนะ เราขึ้นมาตั้งแต่ประมาณ ตีห้าสิบกว่า เพราะว่าเราอ่ะ เขาเรียกอะไรอะเหมารถขึ้นมา รถเราขึ้นฝั่งทางของอุทยานเสียหนึ่งพันบาทนะคะ เหมา เรามากันเก้าคน เราก็เลยเหมาเลย จริงๆเขาสิบคนหนึ่งพันบาท ถ้าใครที่แบบว่า ไม่ มาแค่สองคนอะไรเงี้ย ก็จอยกับคนอื่นได้ แต่ของเราเรามาเก้าคนก็เลยเหมาไปทีเดียว เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายตอนขึ้น มืด มองอะไรไม่เห็นเลย เยอะมาก จะบอกว่าที่เนี่ยเขาห้ามนำรถส่วนตัวขึ้นมานะ เราจะต้อง อ่า เขาเรียกอะไร ใช้บริการทางของอุทยานเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นชาวพวกชาวบ้านเนี่ยแหละ แต่ถามว่าโอเคอยู่ โอเค เดี๋ยว เราจะให้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูดอกพญา ดอกพญาเสือโคร่งกันนะคะ หรือดอกซากุระ ไปเดี๋ยวเราไปดูดอกพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระเมืองไทยกัน อยากจะบอกว่าตอนนี้คือ แปดองศา อากาศชิลๆมาก
มาแบบชุด
ดีมาก
มาชุดแบบว่าอะไรเนี่ย
นี่
เกงขาสั้น
นึกว่ามาทะเล คนอื่นใส่กันเต็มชุดนี่นึกว่ามาทะเลค่ะ มีใครได้แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็การมาที่เนี่ย ถ้าเกิดเราได้ขึ้นรถคันไหน เราต้องขึ้นรถคันนั้นนะ เราจะมาขึ้นแบบ รถคันอื่นไม่ได้ เราต้องจำเบอร์รถเราไว้ให้ดี ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะตอนนี้เราอยู่กันถึง
อ่ะรอถึงเลย
อ่า ดอกพญาเสือโคร่งแล้วนะ แต่ว่าแปลงที่เราอยู่เนี่ย น่าจะยังไม่ถึงเป็นพวกแปลงใหญ่ๆ อันนี้เหมือนพี่เขาให้เราแบบไอ้นี่ก่อนนะ
อ่าได้ครับได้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 
ป๋าวิ่งนู่นไง
ขอบคุณครับ
ตรงนู้นขึ้นเยอะ
ถ่ายจากตรงนี้เดี๋ยวพี่เขาไปจอดรอข้างล่างตรงนู้นนะลูก
เฮ้ยวินมีควันอ่ะ
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ครับผมขอบคุณครับ
มีควันด้วยนะครับ
มีควันออกด้วย พี่เขาบอกว่านี่ยังหนาวไม่สุดนะหนาวสุดมากกว่านี้อีก
อ่ะไหนเอาดิควันออก เฮ้ย ว่ะ ครับ เจ๊กระเป๋ามา
มันปิ้งแม่จากมันปิ้งร้อนๆเป็นมันปิ้งเย็น
มันมันระอุอยู่ข้างในนะ
ไอติมทอด
อ๋อเหรอ ไอ้อ้วนบอกไอติมทอดอีกแล้วแม่อ้อย
นี่ครับ
นี่ครับ ลุยของจริงครับ
ขี้หมาขี้งัว
โจ้นี่ครับ
ไหนอะ
ผมมาป่าครับ
ต้นไหน เราจะถ่ายต้นไหน แม่ต้นที่พี่เขาถ่ายอยู่อะก็สวยนะ
รถนั้นก็สวยนะตรงกลางน่ะ
แต่ยังเห็น
อ๋อนั่นเขามีตรง
ดอก
วัวนะ
นั้นให้ยืนหรือเปล่า
ฮะ
เละไปเลยเนี่ยเจ๊กู
ก็ตอนที่นี่ตอนที่เธอฟ้าฉันจากหัวเข่าฉันไปนี่แหละ ฉันไปกองอยู่ที่พื้น
เดี๋ยวเอาจะถ่ายให้อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ดอกพญาเสือโคร่ง คือรถอ่ะเขาจะปล่อยเราไว้ตามจุดอย่างนี้ใช่ป่ะคะแล้วเราเขาก็จะให้เราเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนรถเขาจะจอดลงเขาก็จะพาไปแปลงถัดไปอย่างเงี้ยก็คือแบบเราสามารถเดินถ่ายทั่วได้เลยจนกว่าเราจะแบบพอใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ
อากี
ฟรีสไตล์นิดนึงนะเพราะว่าค่อนข้างรีบไม่ได้เนื่องจาก อ่า เรามี สาวน้อยเพิ่มมาจากของช่อง
ดู
สาวน้อยเพิ่มมาในช่อง
สวยไหม ให้แม่เข้าไปตรงนั้นสวยไหม
สวยสวยสวย
เขาห่วงถ่ายให้นี่
โบโซ่มายังโบโซ่
อ่ะมาเลย มา
นี่ยืนถ่ายตรงนี้สวย
น้องถ่ายให้ปากกันมาหน่อยดิ
น้องชื่ออะไรครับโบโซ่
ไม่ให้ให้ลูกถ่ายให้แล้วเรายืนหันหน้ามาหาลูก
น้องเริ่มถ่ายนู่นนะเขาได้เห็นตรงนี้นะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
แป๊บนะอืม
น้อง หนึ่ง
หนึ่งสอง
ให้กระโดดหน่อยไม่ต้องกระโดดหรอกแม่เดี๋ยวก็ล้ม
สองสาม
ค่ะแล้วเราก็จะเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปที่รถเรา
โอเคปะ
มาแม่แม่
เบอร์ห้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยว เราไปถ่ายรูปกันก่อน
หนึ่ง
อันนี้น่าจะเป็นแปลงที่เท่าไหร่อ่ะแปลงที่หนึ่งปะ
สองห้าหนึ่งทับสาม
อ่า
สูงหน่อย
น่าจะเป็นแปลงที่สามนะคะก็คือแต่ละแปลงเนี่ยเขาจะมีบอกว่าแปลงไหนเป็นแปลงอะไรเป็นแปลงตอนนี้แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองอ่ะน่าจะออกดอกเยอะแล้วแหละ เท่าที่นี่นะ
อาจจะไล่ลงไปอันนี้เป็นแปลงที่สามเป็นที่สองแล้วก็เป็นที่หนึ่ง
อ่าใช่ ใช่แต่สี่กับห้าน่าจะยังไม่ออกเท่าไหร่
เจ๊โบถ่ายป่ะ
โอเคครับ
เฮ้ยรอบหน้าถ้าเรามาเราต้องเอาเสื้อแบบนั้นมาเลย
เราต้องหาเสื้อเสื้อกันหนาวญี่ปุ่นมือสองอ่ะ
เสื้อโค้ท แม้ว่าเราขึ้นมาตั้งแต่กลางคืนดีกว่ามากางเต็นท์นอน
เราไปทางพิเศษไงอุ้ยชุดทหารนี่สวย
โอ้โหแม่อ้อย
ห้องน้ำเรา
ใช่เนี่ย
ขึ้นมาได้แค่หมู่บ้าน
ไม่อยากจับเลยเดี๋ยวมันพังไม่เอาดีกว่า
สวยจริงสวยจริง
เออเราไม่ได้ถ่ายรูปกับดอก
อะไรยังไม่ได้จับ
นี่คนนี้สวยจริง
เลยนะแม่
บุคคลตัวอย่างของประเทศ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
เกือบแล้ว
แต่เห็นด้วยตาแม่เอ้ยแค่นี้ก็
อุ้ย ตรงนี้สวยถ่ายเลย
แค่นี้ก็จึงแล้วแม่แค่นี้ก็จึงกับ
วิวนี่นะ
พี่ชายอย่าเพิ่งรีบ
เออ โอ้ย
เดี๋ยวไม่ได้หอนเดี๋ยวไม่ได้ beautiful so
ใช่ใช่ ถ่ายอยู่แม่หนูเก็บบรรยากาศ ใช่ครับเราไม่ได้หาของกิน
อุ้ย
อุ้ยนู่น
ฮู้
ว้าว
ฮู้
ว้า
เป็นไงเชื่อผมยังว่า
ว ว้าว
มันเยอะ
คนละทางป่ะมัน
คนละทางหลบล่ะ
ก็เราขึ้นจากฝั่งนู้นมันลงฝั่งนี้เหมือนอ้อมเขาอ่ะ
เออออมเขาใช่
หนูขับมาก่อนหนูรู้
ข่าวกี่ปีแล้วข่าวกี่ปีประสบการณ์
ห้าหกปีแล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะมีทางแยก
แต่ตอนลงสิบห้าแล้วขออนุญาตเปิดตั๋วหน่อยนะคะ
สวยอยู่ที่ไหน
อุ่นขึ้นมาหน่อยแล้วกบนะดีกว่าตอนเช้าหน่อย
อุ่นอุ่น ดี ดีกว่าตรงนั้นดีกว่าตรงนั้น
โอ
แล้วถ้ากางเอาเต็นท์มากางนอนทำไงอ่ะ
้
โอ้คนเข้ามาเยอะแล้ว
อ๋อนี่ไงห้องน้ำ
โห
ใช่
ที่ที่
ดูดิ
ที่เราผ่านมาเช้าไงสามแยกเนี้ย
เฮ้ยมีควันด้วยวิน
เออใช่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 
อ๋อขากลับแสดงว่าทางเดียวกัน
ค่ะตอนนี้เรามาอีกแปลงนึงแล้วนะ
ดูรถด้วยดูรถด้วย
เรามา อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งไม่รู้อันนี้เขาเรียกแปลงอะไรแต่แบบ
แปลงที่สองแปลงที่สอง
อันนี้แปลงที่สองเหรอ
เปลี่ยนอะไรไม่เปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนไปนู้นเลยขี่ขึ้นไม่ได้ลูก ไม่ขึ้นหรอกถ่ายตรงอื่นก็ได้
ไปไปฉันถ่ายตรงรถ
ป่าอื่นมีเยอะแยะ
มันจะลงไปข้างล่างนะครับ
จากนี้ครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นะ
อ้าวแล้วนึกไม่ให้กล้องน้องเหรอนึกว่าน้องถ่าย
กล้องอยู่กับมันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปนะพุ่งโกวิ่งเข้าไป
หนึ่งสอง
เราอยู่ตรงไหนละอันนี้ อันนี้ไม่รู้แป้งอะไรอ่ะ
ตอนนี้พี่เขาบอกว่าเป็นหิน
แต่เอาเป็น เป็นก้อนหินแล้วก็มี
ใช่เป็นหินเหมือนแบบเป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเดินเข้าไปข้างในไปถ่ายรูปมีป้ายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ ไม่ได้ adventure เยอะนะเพราะว่า มากับเด็กน้อย มากับสาวน้อย ที่นี่อากาศเขาค่อนข้างเย็นทั้งปีนะ
ไอ้เหี้ยกูเหมือนเดินป่าจริง
คือ อากาศเขาค่อนข้างเย็นทั้งปีนะเมื่อกี้ที่คุยกับพี่คนขับมาคืออย่างช่วงแบบเมษาเขาก็จะแบบ อุณหภูมิแค่ยี่สิบสามองศาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบ ในบ้านเราก็ สามสิบ
อืม
ได้อยู่เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นนี่แดดเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าพระจันทร์ยังอยู่พระจันทร์ทำโอทีแดดมาแล้วแดดมาไล่แล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มแบบรู้สึกแบบ หนาวอยู่ มือยังเย็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่าแบบเอออากาศไม่ได้แบบ ร้อนแรงเหมือนตอนเช้าที่มีลมอะไรอย่างเงี้ย คือตรงที่เราไปที่แรกอะเป็นภูลมโลใช่ไหมสมกับที่เป็นภูลมโลจริง เพราะลมแรงมาก ส่วนอันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งนะคะ
ผมดู YouTube มา ผมศึกษาข้อมูลมาอยู่
เราก็ เราก็หาหาข้อมูลมา
หาข้อมูลมา
ส่วนใหญ่ตาตาก็จะเป็นคนหาข้อมูล แม่ก็จะเป็นคนพูดอย่างเดียว พูดไปเรื่อย นี่ เด็กคนข้างหน้าเขามาเหมือนมาทะเลนะคะเขาไม่ได้มา ดูไอ้นี่นะ ดอกพญาเสือโคร่ง
หลบพี่เขาเถอะ
แดดเริ่มออกแล้ว เราก็จะเริ่มแบบรู้สึกแบบ ผ่อนคลายสบายๆ ชิลๆนี่
เนี่ยแปลงมโน
นี่คือแปลงที่หนึ่ง
แปลงมโนแปลงสุดท้าย
เพราะช่วงนี้น่าจะออกแค่สามแปลงส่วน ส่วนแปลงสี่กับแปลงห้ายังไม่ออก แต่ว่าที่หัวโดนป้าย
มันต้องมีเอฟเฟกต์มีลูกเล่นมั่งพี่
เดี๋ยวตรงนั้น
เอฟเฟกต์
มันต้องมีเอฟเฟกต์อะไร
เอฟเฟกต์
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
แอปแอปแอปเฟก
แอปเปิ้ล
ที่นี่น้ำค้างค่อนข้างลงแบบแรงนะถ้าใครมาแนะนำให้ใส่หมวกใส่อะไรนะสำหรับเด็กๆเลย ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันเพราะว่า
เนี่ย
น้ำค้าง
มันไม่โยกเยกอ่ะ
รู้แล้วก้าวบันได
เกาะเกาะลาว
อ๋อเขาทำเสาปูนไว้อยู่
เกาะลาว
มันไม่ได้โยกเยกลูก เกาะมาเกาะมาเดี๋ยวปลารับ
ข้างล่างน่าจะเป็นแปลงที่หนึ่ง
นี่เขาเขียนอยู่แปลงมโนนี่แปลงที่
อ้าวไป
ไป
อ่ะโทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์อยู่กับอยู่กับนู่นอ่ะคุณสลา
สองสาม
ครับเออนะ แปลงแปลงนี้รถลงไปได้ไหม แปลงทะเล
ไปแม่โบไปก่อน
อยากถ่ายเอง
วนมาได้ไหม
อยากจะรู้จัก
หนึ่งสองสาม
ว้าว ว้าว อุ้ยเย็นอ่ะชอบมากเลย
เย็นมากอะเย็นมาก
เมื่อเช้านี้แม่งคนละ feel เลยนะ
เมื่อเช้า
โอ้นี่ด้วยขวามือ
ระวังลื่น นี่คือทางที่เมื่อเช้าแล้วขึ้นมาเหรอ
ใช่ใช่
ยังโหดอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ว้าว
เมื่อเช้าหนูขับนะตอนนี้ให้พี่ขับ
ไอ้ขุดปิด
ไม่ครับปิดครับปิด ว้ายพี่ชายรถอะไรอ่ะ โอ้ยไม่บอลล
ไปกันต่อ
โอ้ย โอ้ยมีคนตามมา แม่อ้อยแกเล่นมันอุ้ย
ขับรถเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่บัว
ผ่านไปทีเกโลอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่เอานะ ตกไปที่รถ ถ้าต้นไม้พวกนี้โดนฝนมันจะหายแล้วป่ะดินแดงที่ติดอยู่ อ๋อ
จะแฉะเลย
แต่สีมันสวยดีนะ ใช่มันจะแฉะมาก
ผ่านหลังแล้ว
เริ่มไม่ไหว
เริ่มผ่านหลังไม่สู้แล้ว
โอ้โหดูครับ
อุ้ย
ผ่านผ่าน
ดีเมอร์
เหมือนรถไฟเหาะ
เตรียมตัวรับแรงปะทะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่
อุ้ย ว้าว ระวังระวังว้าว จับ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 
ยอมรับเลยลูกกูเก่งจริง
เฮ้ยนกนกโบราณ
ในเมื่อตัวมันยอมรับสภาพตัวมันมันป่าน่าจะมีนะ
แต่มันอาจจะอยู่ลึกๆไงอ้วนมันเขาจะไม่
เป็นพันไร่นะ พันสองร้อยไร่
ไปตามหาช้างป่าไหม
อยู่เฉยๆไม่ชอบ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันร้านตาหน่วยนะคะ เมื่อกี้เราเสร็จจากข้างบนแล้วแล้วเราก็เลยลงมาข้างล่างนี่ข้าวต้มหมู
ต้มหมูสับ
ข้าวต้มหมูสับ ใช่
อ้าวใครอ่าน
ไม่หมายถึงว่าไอ้ที่เธอบอกว่า ไม่หนาวเลยนะ ไม่หนาวเหรอ
ค่ะและตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่การเมืองการทหารนะคะ ก็คือเราจะมาดูใบเมเปิลกันแต่ว่าช่วงที่เรามา คือต้องบอกก่อนนี้ว่าถ้าดอกซากุระเอ้ย นั่นแหละดอกซากุระถ้าเกิดดอกพญาเสือโคร่งบาน ก็ใบเมเปิลจะหมด แต่ถ้าเกิดอ่าใบเมเปิลมีดอกพญาเสือโคร่งยังไม่บาน
เขาจะเหมือนเขาจะผัดกัน
เขา จะผัดกันใช่
นี่นี่นี่ดูดอกของมันนะดูดอก
เดี๋ยวเขาจะเป็นเอ่อใบเขาอ่ะจะเป็นแบบ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยประมาณแบบนี้ อันนี้หายไปครึ่งหนึ่งตรงนี้หาย จริงๆเขาจะมีใบเต็มๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีอยู่นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเยอะแล้วก็ไม่ ไม่น่าเยอะหรอกเพราะว่า เรามาตอนเขาโรยแหละ นี่นี่นี่จะเหลือแค่ต้นเดียว เหลือแค่ต้นนั้นต้นเดียว
นี่ไงหนุ่มกรีดยาง หนุ่มกรีดยาง
เฮ้ยขอกูไก่วินสู้มึงดิมาเร็ว
หนุ่มกรีดยาง
ใบเมเปิ้ล
ขอขอขอคู่ไก่วินหน่อย
มึงคิดว่าขึ้นไปถ่ายอีนั่นจะลงง่ายๆเหรอ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมาตรงเนี้ยเมื่อกี้เราไปกินข้าวร้านตาหน่วยมาใช่ป่ะ คืออ่าเขาก็จะมีกับข้าวเยอะมาก มีข้าว มีก๋วยเตี๋ยว มีเกาเหลา มีต้มเลือดหมู มีน้ำนะคะ มีขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบว่าเออสามารถสั่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนเรามา เรามากันเก้าคนใช่ไหม เรากินไปเจ็ดร้อยหกสิบบาท ก็
กับข้าวมาไว
อ่ากับข้าวมาไว ค่อนข้างมาไว
แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้าจะเบิ้ลต้องสั่งไว้เลยสองชาม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้องสั่งไว้ล่วงหน้า แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครก็แล้วแต่ที่จะกินเป็นราดข้าวอะไรเงี้ยให้เขียนในใบสั่ง
ระบุ
ใบใบระบุให้ชัดเจน
ระบุ
เพราะว่าเราสั่งไปแค่กะเพราหมูสับเขาทำเป็นกับข้าวมาให้ แต่ก็กินหมด ไม่พอต่อก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่ง
เพราะก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นเส้นบะหมี่สด
บะหมี่สด โอเคก็
มันก็จะใช้เวลาลวกนานหน่อย
แล้วพอเรามาถึงที่นี่เสร็จเราก็ถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราดูว่าเราจะไปไหนกันต่อโอเค ไปกันต่อโอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งดอกกระดาษนะคะ ดอกกระดาษก็คือจะเป็นแบบนี้ มันจะมีดอกตูมดอกบานอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตรงเนี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะ มันจะมีชาวบ้านเอาไปขายนะ เราสามารถซื้อเขาได้นะ อ่าเขาขายอ่ะเหมือนแบบกำหนึ่งอ่ะยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะคะ เป็นของเขตทหารเหมือนกัน แล้วก็อ่าแต่ว่าจะต้องเหมือนแบบ เข้ามามีที่จอดห้ามนำอาหารเข้ามาห้ามบินโดรนเพราะว่าเขามีร้านกาแฟขายมีอาหารสวัสดิการขายได้เป็นปีๆเลยนะ ดอกพวกเนี้ย เขาบอกว่าสามารถเก็บได้เป็นปีๆเลยนี่คือดอกจริงนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอม
อืม
เขาเรียกว่าดอกกระดาษนี่ที่นี่ก็เลยเป็นทุ่งดอกกระดาษ
อืม
เจ๊ถ่ายสอง วิน
ไม่มีใครไปเปลี่ยนน้องมาถ่ายหรอก
มันแก่แล้ว
อันเนี้ยคือจะเป็นดอกน่าจะคือเป็นดอกที่บานมากๆที่สวย
ใช่ใช่แต่แบบนี้สวยนะนี่สวยนะ
นี่สีส้มก็จะสวย
ไปถ่ายไหม
ที่นี่เขาจะไม่ให้เราแบบเข้าไปข้างในนะ
นี่นี่นี่
เราสามารถถ่ายข้างนอกได้แต่เข้าไปข้างใน
มองมองกล้องเลย อืม
เนี่ยจะเป็นแบบว่าเขาเขาจะห้ามเด็ดนะ อันเนี้ยน่าจะเป็นดอกที่ยังแบบไม่บานมาก
เออ
ถ้าดอกบานมากๆจะเป็นแบบเมื่อกี้ที่เราดู
ถือถือบ้างนี่เป็นเก่ง
อืม ไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้ ถ่ายได้แต่รอบนอกกับตรงที่เขาจัดที่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไป
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ
ไปดูนู่น ลานทุ่งดอกกระดาษอ๋อเหมือนเขาจะเขาจะปลูกตามไอ้นี่ไงใช่ใช่
อาจจะปลูกเป็นขั้นบันไดอะไรแบบนี้
อืม
โอเค
แม่นั่งชิงช้าไหม
แม่ไปนั่งชิงช้าดีกว่าเพราะป้าแบบไม่ได้เอาโทรศัพท์มาใช่ไหม
ไม่ได้เอามาโทรศัพท์อยู่บนรถ
แม่กับน้องจะตกไหม
ป่าขี้เกียจไปตกถ้าแม่ไม่แกว่งป่าจะดูก่อนว่ามันเป็นยังไง
ผมไม่ลง
นี่ผารักยืนยง
หนึ่งสองสาม
แม่แม่ดีๆนะ
หนึ่งสองสาม โอ้
เดี๋ยวเราเขาถ่ายอยู่ นี่เขาเดินลงตรงนี้ ค่ะ ตอนนี้เราถึงกันที่พักนะคะ เรามาพักกันที่เดิมที่เคยพักเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ ที่นี่คือวานารีเพสรีอ่าวานารีเพสใช่ ไม่มีคำว่ารีสอร์ทวานารีเพส ที่พักตรงนี้จะอยู่ใกล้กับเซเว่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่เนี่ย ห้อง สี่ร้อย บาท สามารถนอนได้ สองคน แต่ถ้าเตียงเสริมแบบเนี้ยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในห้องก็จะมี จริงๆเขามีกาแฟให้นะ เราไปชงนะ น้ำเปล่าสามขวดกาแฟนะคะ มีผ้าเช็ดตัว มีสบู่ มียาสระผมให้นะคะ คือถามว่าห้องอ่ะ มันพออยู่ได้ มันไม่ได้ว่าอยู่ไม่ได้นะ ต้องบอกก่อนว่า เราเคยมาพักเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ ก็คือยังเป็นเหมือนเดิม มีการปรับเปลี่ยน มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า เราพักในตัวเมืองที่ค่าที่พักก็เลยไม่ได้ราคาสูง จะมีระเบียงชั้นสองเขาจะมีระเบียง สามารถมองเห็นรถที่เราจอดได้อยู่ข้างนอกนะ แต่เราไม่เปิด โอเค ไป เดี๋ยวตอนเย็นเราไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรกัน ไป จริงๆอ่ะ เราจะไปคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าเราอ่ะนั่งกินหมูกระทะเพลิน แล้วเราก็ลืม พอกลับมาถึงห้องปุ๊บ แล้วก็กินนมแล้วก็นอนด้วยความเป็นคุณแม่ ก็จะนอนแบบไม่เกินสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BanBor ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กรุงเทพ ถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ปิดคลิปนะคะ ก็ยังไงฝาก BanBor ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ